รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็ค18 บาทเติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่า 25 บาทพร้อมแบงค์เขียว 1 แบงค์ยกตัวอย่างเติมแพ็ค VIP 149 บาทเราจะจ่ายขั้นเทพแค่107 บาทเท่านั้นจัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Super Star กีกี้กับคอนเทนต์เกม One Punch Man The Strongest นะครับ คลิปนี้เนี่ย ไม่คุ้นหน้าใช่ไหมแฮมซิก เป็นแฟนนาโปลีเหรอวะนะฮะเรามาอยู่ใน ID ของน้องในช่องนะครับเขาฝากพี่มาสุ่ม 220 ตั๋วแดงนะ อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 635 มาแอบส่องอันดับกันหน่อยนะ เขาอยู่อันดับที่ 92 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้พี่ไม่เคยเล่นแฮะ 635 เราเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรวะ 632 ใช่ป่ะ 634จำเซิร์ฟเวอร์เก่าเราไม่ได้แล้ว 635 นี่ช้ากว่าเรา1เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็อยู่อันดับ 92 ถือว่าโอเคเลยพลังอยู่ที่4ล้าน9ไปดูการเติมเงินก่อนซิว่าเป็นสายอะไร ไปดูหน่อยซิขอถือวิสาสะเติมไป 14 แบงค์แสดงว่าเป็นสายพระคัมภีร์ 39 บาทนะครับ ก็เขา request มานะเจ้าของ ID ชื่อว่าศิวนุชานะครับเขาอยากได้ยุงแดง อยากได้วัคซีนแมนร่าง 2 หมาเฝ้าบ้านแล้วก็ดวงเนตรเอาไปทำอะไรวะนะยุงแดง อาจจะเป็นตัวที่ขาดอยู่ก็ได้ เราไปดูกันในตู้ตัวแดง แล้วก็ เขาไม่อยากได้ตัวเพิ่ม rate อะไรพวกนั้นนะ เอาเป็นแบบ rate ธรรมดา ตู้ธรรมดา อันนี้ครับ อยากได้ดวงเนตร อยากได้ยุงแดง อยากได้หมาเฝ้าบ้าน อยากได้วัคซีนแมนร่าง2หรือวันนี้พี่จัดเฮ้ยเปิด 220 ตัวแดงยาวๆไปเลยน้องชาย ในโซ่ 635 เริ่มต้นที่ 10 ใบแรกครับ อุกกาบาตมาแบบนี้บอกเลยว่าดวงกีกี้นั้นดีเหลือเกิน ดีกับ ID คนอื่น แต่ ID ตัวเองนี่เกลือเละเทะ ออกอะไรก็ไม่รู้ โลแรกเปิดมาได้อะไร ยังไม่ออกนะ โลที่ 2 ครับของตั๋วแดง ขอ SSR ที่เขาระบุไว้ 4 ตัวนี้ถือว่าโอเคละ ถือว่าสำเร็จแล้วน้องจะได้ภูมิใจในตัวพี่ว่าพี่ไม่พาน้องเกลือ มาออกเถอะสีทองอลางจางออกไหมไม่มาว่ะ โลที่ 3 คือใน 220 ใบพี่เดาไว้นะ มันต้องมี SSR อย่างน้อยสัก 3 ตัว ถ้าน้อยกว่านี้ถือว่าเกลือเละเทะแล้วเอ้ยมาไหม เมื่อข้ายังเป็นมนุษย์มีทักษะการต่อสู้พังงาดฟ้าอุ้ยเคนโตะมาจิน เมื่อวานในไลฟ์สดเนี่ยมีคนถามอยู่นะว่าเคนโตะมาจินนี่ทำยังไงถึงได้ครับนี่ไง ให้พี่สุ่มได้นะโอ้ยมาแล้ว สีทองอลังจะ <laughs> ดูด้วยว่าให้ใครสุ่ม กูจะหลุด ดูด้วยครับ ว่าใครเป็นคนสุ่มมาเลยได้ตัวนี้ โอ้โห ตามมาถึงไอดีของน้องเลย น้องบอกว่ากูไม่น่าให้พี่กี้สุ่มเลย ภูริพิซันเนอร์ แล้วมีหน้ามาให้โหวตอีก ใครจะไปโหวตชอบมันวะเนี่ย ชอบเกมนี้ไหม ให้0 ดาวดีไหม น้องบอกว่าขอ login ซ้อนตอนนี้ได้ไหม SSR ตัวแรกออกไปแล้วพูลิพิซเนอร์ครับ ยุงแดงหรือว่าวัคซีนแมร่า2ยังห่างไกลถ้าในบรรดาที่น้องเขาบอกมายุงแดงดวงเนตรหมาเฝ้าบ้านวัคซีนแมนร่าง2เนี่ยร่างวัคซีนแมนร่าง2จะเก่งสุด จะแบกทีมได้มากสุดนะ ตัวอื่นไก่แจ้จัดอาจจะไปแบบปลด flicker เพราะว่าเป็นตัวที่ยังไม่ได้นะครับขออีกสักหน่อยละกันมาแล้วเอาราชานันฟ้ามาไหมออกมาเธอ SSR ไม่ออกนะตอนนี้เปิดไป50ใบแล้ว ใบที่60ของตั๋วแดงครับ เก็บตั๋วแดงไม่แน่ใจว่าเก็บมานานไหม ถามน้องนี่ว่าเก็บตั๋วมานานไหมเก็บตั๋ว มานานไหม เพราะว่าสงสารครับ เก็บตั๋วมานานไหมคนเกลือสุ่ม ได้ภูริไปแล้วถ้าอีกตัวดาร์กชายนี่จบเลยนะ นั่นคือสไตล์พี่เลยนะพี่จะได้พวกนี้แหละภูริพิซเนอร์ซูเปอร์แอนดรอยดาร์กชายนะครับแล้วก็แทงท็อปมาสเตอร์ เขาเรียกว่า3นักกล้าม ใบที่70ออกเถอะประกายแสงสีทองกอริลล่าไซบ็อกก็มาไม่มาฮะ ใบที่80ครับกำลังพิมพ์เจ้าของ ID ครับ ศิวนุชากำลังพิมพ์อยู่ว่าเกลือขนาดไหนออกมาเป็นอะไรสเน็กชาลอตสเน็กไม่ออก กี่ใบแล้วเนี่ย80ใบใบที่90นี่จะให้ SSR ตัวเดียวจริงเหรอและตัวเดียวที่ได้นี่เป็นบูลลี่พิซเนอร์กูจะหลุด ขอดีๆหน่อย ออกมาเถอะ รัวๆไม่มีอะไรเลย <laughs> อู้ไก่จัด น้องก็บอกว่าพี่ผม login ซ้อนได้ไหมครับ <laughs> กูเปิดเองดีกว่าว่างั้นนะมาละมีโหลดนะมีกระตุกจิตกระชากใจนะเมื่อกี้ต้องออกไหมสีทองไม่มา เฮ้ยคนดังที่ไหนมาใครอะเจดเฟสลิปเปอร์ฮะหน้ากากพุดดิ้ง หน้าพุดดิ้งมาเฟสลิปเปอร์ เขาบอกว่าดองตั้งแต่สัปดาห์ที่2ของเซิร์ฟเวอร์เปิดกูหลุด น้องดองตั๋วแดงมาตั้งแต่สัปดาห์ที่2ของเซิร์ฟเวอร์เปิด เฮ้ย635เปิดสัปดาห์ไหนวะ2เดือนแล้วน้องบอกว่าถ้าเกิดเกลือนี่กูบิดแน่นอน เฮ้ยเราจะทำน้องเป็นคนบิดเหรอวะเนี่ย ได้ภูริออกมาอีกตัวแล้ว SSR ออกแล้วฉันได้กลายเป็นผู้แข็งแกร่งเช่นนี้แล้วออกมาเป็นยุงเฮ้ย เชดได้ยุงแดงตามที่ต้องการว่ะ ยุงแดงเป็น1ใน4ตัวที่น้องหวังไว้นะครับไม่เกลือไม่เกลือถือว่าไม่เกลือแต่เอามาทำเพื่อไก่แจ้จัด ถ้ายุงแดงสมัย meta มันมาใหม่ๆโอ้โหโคตรโหดไล่ตมตียับเลยใช่ไหมแถมตีบอสแรงด้วยตีเป้าหมายเดียวและเขาจะนิยมเอายุงแดงเนี่ยไปใส่ไอ้พวกป่าเถื่อนมันจะได้ตีแถวหน้ากับแถวหลังพร้อมกัน แต่ครั้งนี้เอาไปทำไมนอกจากปลด flicker โอเคได้ตามเป้าแล้วทีนี้ก็เหลือวัคซีนแมนร่าง2หมาเฝ้าบ้านแล้วก็ดวงเนตรครับ อีก110ใบของตัวแดงมันต้องออกแล้วไหมล่ะแบบนี้ถือว่าไม่เกลือนะเชื่อในตัวพี่หรือยังน้องชายพี่ไม่ทำให้น้องผิดหวังอยู่แล้วถึงแม้ว่าใบแรกจะได้ภูริพิซเนอร์อันนั้นมันตามพี่มา เวลาพี่ไปไหนเนี่ยภูริพิซเนอร์มันมักจะตามพี่มาเข้า ID เสมอ นักทำลาย ID <laughs> อยู่ไหนออกมาไหม ไม่มีเหรอโอ้โห อีก90ใบครับมาลุ้นกันอย่างน้อยอ่ะน่าจะได้ SSR อีกสักตัวหนึ่งก็ขอเป็นวัคซีนแมนร่าง2แล้วกันนะ ให้เขาได้ตัวดีๆหน่อยจะได้ภูมิใจในตัวเราจะได้เล่นต่อมาแล้ว SSR เร็วเข้าเร็วเข้าจัดการมันซะแบบนี้มัน <laughs> กูว่าแล้ว ไอ้เร็วเข้าเร็วเข้าเนี่ยเมลซะไก่เมลซะแจ้เนาะ ถือว่าเป็นตัวใหม่นะ ไม่เกลือครับเอาไปบด figure ได้ไม่เกลือแต่ถามว่าเอาไปทำไมเล่นในทีมก็ไม่ได้ครับกระสอบยันยะร่าง UR ร่าง UR นี่กระสอบจัด เพื่อนตายหมดแล้วเหลือมันตัวเดียวที่รอความตายกูจะรั่ว เฮ้ย3ตัวแล้ว SNR ยังมีโอกาสได้อีกครับเพราะว่ายังเปิดได้อีก70ใบ โลนี้เกลือไปไม่เป็นไรหูเปิดมันมือว่ะพอ ID คนอื่นแล้วเราเล่นเกลือนี่รู้สึกสะใจจังว่า ID ตัวเองแม่งนั่งกุมขมับปวดหัวตุบๆ เปิดได้ไก่แบบนี้เนี่ยอย่างที่พี่บอกว่าพี่อาจจะต้องสุ่มปู่บอมใน ID พี่นะแต่รอลุ้นกันว่าพี่จะต้องถึงขั้นสุ่มปู่บอมไหมถ้าเกิดว่าลูกแก้วราชามันไม่ออกในเซิร์ฟเวอร์644นะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ถือว่าเป็นลองเชิงมาเปิดให้ดีน้องท่านได้แบบนี้พี่ก็บิด <laughs> เอาไปทำอะไรว่าตัวที่ได้แต่ตัวเนี่ย อ้าว50ใบสุดท้ายขอ SSR สีทองอล่างชางอีกสักตัวได้ไหมคนดู ช่วยอวยพรกันหน่อย อันนี้ไม่ใช่ ID พี่นะครับ635นะครับน้องเขาให้มาเปิด ID ใครอยากให้พี่สุ่ม ID เปิดให้ก็บอกได้ นะครับแล้วเปิดให้มาละถ้าจะเติมเงินนั้นก็บอกเลยว่าเติมถูกๆก็เติมที่ขั้นเทพครับเราจะได้ไม่เจ็บตัวเยอะถ้าเติมที่อื่นเนี่ยราคาเต็มมันเสียตังค์เยอะครับเติมขั้นเทพเนี่ยมันถูกดีไม่เจ็บมากโอ้โหไม่ได้วะ ไก่จัดเลยอะ น้องเขาว่าไงแบบสงสัยใจเต้นตุ้มๆต่อมๆอยู่นะ สิวะนุชา ชื่อแบบแปลกดีแปลว่าอะไรไม่รู้นุชาแปลว่าช้างป่ะไม่แน่ใจ ไม่ออกจริงเหรอ เหลืออีก20ใบ SNR อีกสักตัวหนึ่งไม่ได้เหรอ ขอเถอะประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะ ออกไหม ออกมาโบบาเบสีทองโบบูเบเบไม่มาว่ะ10ใบสุดท้ายต้องออกละ ขอแบบดูอุกกาบาตตกแล้วกันไซตามะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็ขอชาร์จพลังและกระโดดต่อยอุกกาบาตดังปุ้มและเกิดเป็นประกายแสงสีม่วง <laughs> เกลือ อ๋อ เกลือ ลินหลินตัวใหม่อะแต่เกลือ ได้อะไรอะพูลิพิซเนอร์ยุงแดงนะเมลสไก่220ได้3ตัวแล้วนะ โอ้โหเป็นพี่นะบิดหมดปลอกทอกหมดปลายอยู่ทำไมล่ะไปต่อแล้ว